มีหลายคนที่ยังบ่ทันรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งลงมาจากลำเรื่องแล้วน้องไปไสต่อ เดี๋ยวแอดจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อว่าน้องลงจากฉากลำเรื่องแล้วน้องไปไสต่อ ตอนนี้น้องกำลังขึ้นฉากลำเรื่องอยู่เด้อครับ นี่ เดี๋ยวแอดจะพามาเบิ่งเลยเด้อครับ นี่มาแล้วมาแล้ว
พี่น้องเอ๋ย ยศสวิภพเจ้าหูเสือ
ป๊าดมื้อนี้ใส่ชุดสีชมพูงามงาม
ไหลลูกชายออกจากบ้านว่าบ่รู้เรื่องจริง พี่น้องเอ๋ยค่อยลงไปวัดทางหาองค์ราชาสิโอขาว
มื้อนี้ใส่ชุดสีชมพู
ชาวประชาสิวเปิดพระองค์เจ้าเสียอา ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอตัดตอนมาชัดกับประสาททอง ตอนตัดใจเลยจากพี่น้องเอ๋ยภาคพัฒนาจากหายพงตายแท้หักอยู่นำจากนั้นเลยตัดใจของทำลูกบอลทองเหลือง
อย่าบอกนะว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะหยอกพี่วัดอีก
ข้าถาพรจากแม่มา
แต่ละมื้อน้องอุ๋งอิ๋งรอพี่วัดขึ้นมาก่อนที่จะลงไป
แทนข้าพี่น้องมาพบกับประสาททอง
ปกติศิลปินท่านอื่นจะลงไปแล้ว แต่น้องอุ๋งอิ๋งอะยังรอพี่วัดก่อน นี่นี่มาแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งแล้ววะ นี่ถ่ายมาลัยมีดอกกุหลาบด้วยสามดอกตาฮักตาแพง อ้าว มีอีกแล้ว มีของฝากด้วยเด้อ นี่ แม่หน่อยเราก็นั่งรอลูกเรา นี่อิหยังอิหยังเป็นถุงโอ้มีตุ๊กตาหมีด้วย ป๊าด ตาฮักตาแพงให้ หนึ่งสองสาม capture cap capture เวลานางยิ้มตาฮักตาแพงเนาะ เวลามีกล้องมาหานางยังแอคท่าใส่กล้องเลย ท่านั้นท่านี้แคปเจอแคปไปแคปมา นี่ตอนนี้นางก็
เกี่ยวได้ออกไปเห็นเกษา
เข้าไปในเต็นท์เข้าไปแต่งตัว
พระพุทธเองคือสังทอง
ปลดหัวปลด
สังทองเป็นเหล็กก็เป็นเหล็ก
มงกุฎปลดหยังออกแล้วก็
สังทองเองได้หนีออกจากแห่ง
แม่น้อยก็รอลูกลาวกลับบ้านกลับช่องบ่ได้กลับบ้านดอก
หนีจากแม่คันธุระมา
ถ้าไปเล่นแถวบ้านลาวยังได้กลับบ้าน
เมื่อไปจะได้อธิษฐานในใจทันทีพี่น้องเอ้ยก่อนออกมา
ถ้าถ้าไปเล่นนี่ก็ไป
สังทองเองได้แอบเบิ่งคนอยู่ทางหลังคน
หาพักอยู่โรงแรมอิหยังก็ว่ากันไปเนาะ
บ่สิเป็นห้องเผลอเออก็ตามหรือแม้กระทั่งแต่งรูปแต่งงาน
แต่
ก่อนออกมาสังทองเองได้แอบชมหลายคนตัวเหลี่ยมยาบยาบ
ตอนนั้นน่ะกลับศรีสะเกษบ่อยบ่อยแต่ช่วงนี้ ช่วงนี้บ่มีงานแถวศรีสะเกษบ่มีงานแล้วก็เลยบ่ได้ค่อยกลับ
หนีออกมากะยานผู้อื่นจับได้ยานแม่จับเจ้าของ
นอกจากวันหยุด
เดี๋ยวไปเห็นท้องออกมาโคโลลิโกเนียพี่น้อง
อีก อีกจักหน่อยเราก็หยุดหยุดสองวันสามวันเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มีงาน
จับมาสวมกลับมาแปลงร่างเป็นกายเป็นงอปลาบาบา
พักผ่อนแดนเซอร์ก็
ก็ท่าโตเจ้าของก็เลยเห็นขอเบิ้งเบือนออกมาอยู่น้ำซุปเปอร์เห็นผู้
นอนตื่นสายเพราะว่าพักผ่อน นานนานทีจะได้พักทีหนึ่งก็ต้อง
แต่ว่าซุปเปอร์หน่อยเหรียญทองนี่บ่เคยเห็นสังทองเองในร่างกายจ้าเถื่อเคยเห็นแต่ร่างงอปลาบาใบมื่อนี้นะที่ลองใจซุปเปอร์หน่อยเหรียญทองมาเมืองถ้าเกิดผู้อื่นผู้ใดเห็นว่าแท้จริงงอปลาบาใบเป็นร่างของเขา
นอนจนเที่ยงพู้นยังตื่นทีเดียว นอน กรน บ่ตื่นดอก ถ้าถ้ามื้อใดได้พักนะ เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดนโดนยังพักทีหนึ่ง
เพิ่นสิ
ถึงว่าได้พักแล้วก็พัก พักแบบนอนเบิดมื้อเบิดวัน บ่ ข้าวก็บ่อยากเดะเวลานอนนะ พออาชิตะแล้วก็อยู่พู้น พ่อนนท์แม่บีเลาก็รออยู่พู้น พ่อโจเลากลับแล้ว เพราะว่าเลาต้องไปเคลียร์งานโน่นนี่นั่นหลายที่หลายแห่ง แต่ละมื้อแต่ละวันเลามีงานให้ ให้เคลียร์แต่ละมื้อแต่ละวัน เลาก็จบช่วงคอนเสิร์ตแล้ว แล้วเลาก็กลับไป
ข้าพเจ้าเองคือสังทอง
พักผ่อนบางมื้อเพิ่นก็บ่ได้พักผ่อนเดะพ่อโจนะ
สังทอง
เลามีงานตลอด เดี๋ยวหมดงานแล้วเลาก็คิดคอนเทนต์นั้นคอนเทนต์นี้
ผู้นั้นก็สังคือกันบ่ สังอย่างนั้น
มาฮอดหลังเวทีเลาก็บ่อยู่บ่เซา เลาก็ไปหาถ่ายคอนเทนต์กับพ่อแหลมพู้น เลาคิดมาไว้ตั้งแต่รถ เลาลง เลาจอดรถ เลามาตั้งแต่วันพู้น จอดรถแล้วเลาก็คิดคอนเทนต์อยู่เทิงรถพู้น เลายังบ่ทันลงมา คนถามว่าพ่อโจมาแล้วบ่ พ่อโจมาแล้วบ่ โอ๊ย เลายังบ่ทันลงมาจากรถดอก เลาอยู่เทิงรถพู้นว่ะ นี่ไปแล้ว คลิปนี้ก็จบแค่ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวแอดสิไปขึ้นฉากลำเรื่องก่อนเด้อครับ บ๊ายบาย เอาไว้ครับ บ๊ายบาย